อันดามันรู้จักคาคาเฟ่ไหม
รู้จัก
คาเฟ่คืออะไรคะ คาเฟ่คืออะไรหรอ
ดี
คืออะไร คาเฟ่คืออะไร
เลมอน
คืออะไรนะ
เลมอน
คือเลมอน <laughs> เลมอนมีฟาร์มใช่ไหม
บาน
อันนี้คือเค้กอะไร นี่คือเค้กอะไรคะ ได้มากินเค้กอะไรอ่ะ
เอ็มโบ
โอ้ อร่อยไหมคะ
อะไร
โอ้ แล้วน้ำอ่ะ อร่อยไหมน้ำ
เว้ย
เห็น
ดก
เห็น
ไม่เป็นไร
อะไร อ๋อ ตกไม่เป็นไร ใช่ ไม่ต้องเอาดิคะ
ไม่ต้องเอาแล้วนี่เนี่ย
เออถ้าเกิดว่ามันตกก็ตัดเอาใหม่ อู้คำใหญ่เลย สุดยอดไหม สุดยอดเลยป่ะ
อืม
ยัมมี่ไหม
จะมี
สุดยอดหรือเปล่าทำไม สุดยอดทำมือยังไง
มองแล้วไม่กินหรอก
เป็นไงคะวันนี้ มาอีกไหม มาอีกไหม
ไปอีก
หมดนี้ใครจ่าย ใครจ่าย
พี่เต๋า
ป๊าป๊า